โอ้ยแสง แสงไม่ค่อยได้เลย เหมือนเสียงพัดลมดัง <laughs> เปิดพัดลมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จอสั่นจอสั่น นี่คือรักรักรัก อ่าสวัสดี ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนานเลยนะ ทอฝันพันล้านสวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามานะอาจจะ ทักทายไม่ครบทุกคนเพราะว่า ดิมไม่ได้ใส่แว่น <laughs> ดิมไม่ได้ใส่แว่นมองจอไม่ชัดเลยอ่ะ ได้ยินเสียง เสียงพัดลมไหมอ่ะเปิดพัดลมด้วย อ้าว เดี๋ยวจะเข้าสวน พอดีเอ่อเพื่อนเขาอ่ะ ลูกลูกสาวของเพื่อนเขาจะรับปริญญาแล้วเขาเอาชุด ชุดครุยของปริญญาน่ะมาใส่แล้วเขาจะไปถ่ายภาพทำเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะภาพ ซีรีส์รับปริญญาเขาในสวนเนาะ เดี๋ยวดีมจะไปช่วยเขาถ่ายภาพเนี่ยก็เลย ดูซิเอาอุ้ย เอาเอี้ยมมาใส่กับเสื้อเชิ้ตให้มันดูว่าเดี๋ยวจะไปเป็นชาวสวนชาวไร่เนาะ สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาสวัสดีฮะคุณปริ้นหรือคุณพิษ หนอ ไม่เจอกันนานเลยนะสำหรับทอฝันพันล้านเนาะหายไปนานเลย ช่วงนี้ภารกิจ ด้านอื่นเยอะนะบน TikTok นี่ดิมจะไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะทั้งทั้งสองช่องเลยนะทั้งช่องที่เป็นช่องของครูดีมสอนรวยแล้วก็ช่องของทอฝันพันล้านนี่ด้วยเนาะไม่ได้เข้ามาเลยอืมวันนี้ เดี๋ยวจะไป ทำภารกิจ ถ่ายภาพให้เขาในสวนแล้วก็เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดด้วยแต่คงจะไปไลฟ์ทาง Facebook เนาะก็เลยลองมา กดปุ่มบน TikTok ดูก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่ารอเวลาเผื่อเพื่อนเขาจะมารับเนาะ จะคุยเรื่องอะไรเลยเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาไลฟ์หัวข้ออะไรเลยเนาะแค่ว่านั่งรอเพื่อนก็เลยกดปุ่มมันอยู่ในห้องตรงนี้พอดีเลยอืม ใครยังไม่เคย เจอกันมั่งอะสำหรับทอฝันพันล้านเมื่อ เมื่อก่อนมาบ่อยมากเลยนะตอนนี้หาย หายไปเดี๋ยวเดี๋ยว จัดกล้องหน่อยสวัสดี user ทุกท่านนะที่ผ่านเข้ามาเจอนะ นี่ถ้าไม่ใส่แว่นก็ไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองใส่แว่นดูนะ ปั๊บเข้าไป เออ ให้กระจ่างหน่อยปกติสายตาก็ วัยรุ่นนะ วัยรุ่นนะ อืมใส่แว่นก็ค่อนค่อนข้างเป็น ทอฝันตัวจริงหน่อยนะ อ่ะ คุยนิดก็ได้ปกติแล้วในช่องของทอฝันพันล้านเนี่ย จะคุยกันในเรื่องของวิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตอ่าเกษตรกรอินดี้เนาะแต่ตอนเนี้ย ถ้าจะให้คุยจริงๆเลยอะนะ ตอนนี้ทอฝันอะมันมัน มันสมชื่อแล้วล่ะมันเป็นทอฝันพันล้านแล้วล่ะใส่แว่นมันก็แสงมันสะท้อนอีกเนาะ ทำไมถึงได้เป็นชื่อทอฝันพันล้านเพื่อนๆรู้ไหม คือตอนเนี้ย ดีมอะดีมอะดีมทอฝันอะไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้ว ไม่ต้องทำงานเมื่อก่อนทำงานเยอะมากเนาะเป็นทั้งผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจเป็นครูเนาะแล้วก็เป็นเกษตรกรเป็นนักแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งทำงานชุมชนต่างๆนี่เยอะมากเลย ทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อ อ่าสองสามเดือนก่อนเนาะ ดิมก็ไปเจอกับแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของ การเงิน การเงินการลงทุน อืม เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอ่าเพื่อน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 ๆเคยได้ยินใช่ไหมคริปโตเคอเรนซีใช่ไหม บางคนอาจจะติดดอยหรือว่า <laughs> อะไรกันอยู่แล้วก็ได้เนาะ คือเรื่องราวของคริปโตเคอเรนซีมันเป็นเรื่องใหม่นะสำหรับคนที่อายุอย่างอย่างรุ่นเราดีมเนี่ยมันถือว่าอายุ ก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะแต่เด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะคุ้นเคยดีเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตของเราในเรื่องของการทำเงินเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องเป็นราววันนี้เผอิญว่ารอเพื่อนๆอยู่เนาะใครเข้ามาถือว่าโชคดีมากๆเลยนะเดี๋ยวดีมเกริ่นให้ฟังก่อนก็ได้ คริปโตเคอเรนซี อ่าที่ดีมไปเจอน่ะมันเป็นแพลตฟอร์มมันก็คล้ายๆแพลตฟอร์มของ Binance Bitkub Satang Pro อะไรพวกนี้ที่เขาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินกันน่ะ เออมันก็คือแบบนั้นเลยเนาะ แต่ทีนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่ว่า มันดีตรงที่ว่าเราไม่ได้แค่ซื้อขายแลกเปลี่ยนธรรมดามันเป็นลักษณะของการ staking หรือคล้ายๆว่าเราเอาเงินไปวางแล้วมันก็มีระยะเวลาให้เราด้วยนะว่า มีระยะเวลากำหนดตามแพ็กเกจเออแล้วก็ อ่ามันจะมี ยังไงนะ แพ็กเกจให้เราลงทุนน่ะ เออตามหน่วยลงทุนของแพลตฟอร์มเขาคือเราต้องเอาเงินสดของเราอะไปแลกเป็นคริปโตเคอเรนซีใน Binance ใน Bitkub ในอะไรมาแล้วก็มาซื้อหน่วยลงทุนบนแพลตฟอร์มของเขาเสร็จแล้วก็เอาวางไว้แล้วมันก็จะมีผลตอบแทนออกมาเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนให้เรา แล้วก็จะมีระยะเวลาการคืนทุนแล้วก็การจบแพ็กเกจซึ่งดิมดูแล้วมันดีกว่าการที่เราจะเอาตังค์ไปฝากธนาคารไว้เฉยๆหรือว่าเอาไปลงทุนอย่างอื่นที่มันได้ผลตอบแทนน้อยกว่า แต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหมมันมีอยู่แล้วเนาะเรื่องราวของ เกมการเงินมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ทีนี้เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยมันขึ้นอยู่กับความรู้ของเรา เพราะว่าบนแพลตฟอร์มเขาสามารถเล่นแร่แปรธาตุซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้บนแพลตฟอร์มเขาเลย ในขณะที่เรามีผลตอบแทนออกมาเป็นเหรียญต่างๆเนี่ย เราสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนทำกำไรได้เท่ากับความรู้ที่เรามี ซึ่งเขาสอนให้ฟรีบนแพลตฟอร์มเขาเลย มัน ดิมก็ ดิมก็ปกติดิมก็ไม่คุ้นเคยกับเอโลกการเงินแบบนี้เนาะ ลักษณะการทำเงินของดิมก็คือถ้าไม่ฝากธนาคารหรือว่าอ่าซื้อพันธบัตรหรือว่าทำประกันหรือว่าลงทุนในระบบอะไรก็ดิมก็เป็นผู้ประกอบการอ่าก็เป็นอะไรอะกิจการของตัวเองใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นลักษณะของใครเคย ศึกษาเรื่องเงินสี่ด้านมั้งพ่อรวยสอนลูก คือตรงที่ดิมเจอคือเป็นเป็นนักลงทุนหรือว่า investor เนี่ยมันมันข้ามฟากมาอยู่ฝั่ง ฝั่งขวามือฝั่งขวามือก็คือเราจะเป็น อ่าเขาเรียกว่า business owner หรือว่าเป็น investor ก็คือนักลงทุน ซึ่งเราจะมีเขาเรียกอะไรวะ passive income passive income ซึ่งตรงเนี้ยมันดีกว่าการที่เราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่า employee หรือว่าเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งตรงนั้นนะเราหยุดไม่ได้ เราไม่สามารถกำหนดรายได้ของเราได้เองใช่ไหม เออถ้าเป็นผู้ประกอบการก็หยุดไม่ค่อยได้ใช่ไหมเราก็ต้องโอ้ยแบกรับภาระเยอะแยะมากมาย แต่พอเราขยับตัวมาเป็นนักลงทุนปุ๊บเนี่ยเราเหมือนว่าเราขยับขึ้นมาในจุดสูงสุดของการสร้างรายได้ อืมซึ่งในยุคปัจจุบันเนี้ยมัน มันใกล้ตัวเรามากเลยเพื่อนๆ เออดิมอะจริงๆดิม anti เรื่องราวของการที่แบบอุ้ยโลกการเงินการแบบเอาเงินไปต่อเงินเอาเงินไปทำงานเมื่อก่อนดิมไม่เข้าใจตอนนี้ดิมรู้แล้วว่าอ๋อคนคนรวยอ่ะ คนรวยหรือว่ามหาเศรษฐีเนี่ย เขา ใช้แรงทำงานใช้สติปัญญาทำงานแค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อนๆ อืม แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งเขามีเงินก้อนหนึ่งเขามีทุนก้อนหนึ่งเนี่ย เขาจะเอาไปต่อยอด ด้วยการลงทุนเพื่อนๆ อืม ถ้าเราเก็บเงินอย่างเดียวออมเงินอย่างเดียว เราอาจจะไม่เดือดร้อนถ้าเราสามเราสามารถดูแลตัวเองได้ไม่มีหนี้สินเนี่ย เราก็จัดว่าเป็นคนมั่งคั่งคนหนึ่งถูกไหม อืม แต่ถ้าเราออมเงินเก็บเงินอย่างเดียวหรือเอาเงินของเราไปวางไว้ในที่ใดที่หนึ่งที่มันปลอดภัยก็จริงแต่มันงอกเงยน้อยมากหรือบางทีมีสิทธิ์ที่จะถ้าเงินเฟ้อหรือเงินอะไรเนี่ยมันลดค่าเงินของเราไปเลยเนี่ย มันสูญเสียมันไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นคนที่รวยจริงๆหรือผู้มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆเนี่ย เขาจะไม่วางเงินเขาไว้นิ่งๆ เขาจะเอาเงินของเขาไปวางในที่ที่เงินสามารถเติบโตได้ ใช้เงินทำงาน ในทุกๆวันเงินจะผลิต ผลิตเงินใหม่ๆพอกพูนเข้ามาให้เราตรงนั้นคือคนรวย หรือว่าผู้มั่งคั่งอย่างแท้จริงตรงนี้ ดีมบอกไว้เลยเดี๋ยวทุกคนอาจจะไปเจอเรื่องราวแบบนี้แต่วันนี้ใครที่ผ่านมาเจอดีมวันนี้เนาะ โชคดีมากๆอืม ดิมจะยังไม่บอกนะว่าดิม ทำอะไร แต่ดิมบอกไว้ว่าวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยาก ให้เงินของเพื่อนๆมันงอกเงยเพิ่มพูนโดยที่เราไม่ต้องไปออกแรงทำงานแล้วเราเอาเงินที่เราหาเพียรหามาได้ให้เขาไปทำงาน แทนเรา เพื่อนจะเข้าใกล้ความรวย ได้เร็วขึ้น จริงๆ อืม ดีมเนี่ยตอนนี้ดีมแค่นั่งเคลียร์โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเนี่ย ดีมก็รับเงินรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ได้แบบมหาศาลแล้ว แต่มันไม่ได้ได้มาทันทีดีมต้องใช้การศึกษาเรียนรู้ใช้มันสมองใช้สติปัญญาซึ่งคือมันไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวนะมันต้องใช้ปัญญาด้วยแต่มันไม่ได้ยาก แค่เรารู้ระบบรู้จักแพลตฟอร์มเลือกแพลตฟอร์มหรือว่าเครื่องมือผลิตเงินดีๆแล้วเข้าไปศึกษาให้กระจ่างจนเรากระจ่างแล้วเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะ เข้าไปเล่น เกมบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้อย่างสนุกสนานบันเทิงแต่เราต้อง เราต้องเรียนรู้ซึ่งเขาก็มีให้ในแพลตฟอร์มการลงทุนต่างเพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดูแต่ถ้าใครที่แบบ อยากเรียนรู้กับดีม ก็เอาไงดีให้ทักมา รู้สึกว่า เครือข่ายมันจะไม่ค่อยเสถียรเนาะ อืม เครือข่ายไม่ค่อยเสถียรเนาะหรือว่า TikTok เขา ไม่โอเคก็ไม่รู้นะเพราะดีมมาพูดเรื่องแบบนี้มันได้ไหมหนอ <laughs> อืม เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจทักตรงดีมมาก็ได้ทักมาในแชทของ TikTok ก็ได้ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ไปก็อาจจะไปเจอ Facebook ของทอฝันพันไทยก็ได้ ทักแชทก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ดิมจะเล่าให้ฟังไม่มีค่าใช้จ่าย ฟรี แต่ทุกคนต้องเปิดใจไปเรียนรู้เอาเองนะ เพราะดิมจะ บางเรื่องอะเรื่องของการลงทุนนะมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจมันมีความเสี่ยงอยู่เนาะ ทุกคนต้องเข้าไปเรียนรู้จนกระทั่งกระจ่าง แล้วพึงพอใจว่าเออฉันอยากจะลองลงทุนดูเท่านี้เท่านี้เท่านี้มันไม่ใช่เหมือนไอ้อย่างที่เราที่เขามาที่ว่าเอาเงินไปปั่นอะไรค่ะลงทุนร้อยนึงได้พันลงทุนพันได้หมื่นอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะแล้วก็ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะอ่าดิมบอกไว้เลยเพราะมันจะคล้ายๆเพราะมันต้องเอาเงินไป staking หรือว่าเอาเงินไปวางนั่นมันต่อๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่มันเป็นเรื่องราวของแพลตฟอร์ม ถ้าใครรู้จัก Bitkub อ่า Satang Pro เอ่อ Binance แล้วก็อะไรอีกมั่งอะที่เป็นแพลตฟอร์มเหล่านี้ อ่า ถ้าถ้าใครที่คุ้นเคยรู้จักอยู่แล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่ดีมกำลังเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นเรื่องราวของแพลตฟอร์มการเงิน ที่เราแบ่งเงินของเราที่เป็นเงินเย็นๆนะอย่าไปเอาเงิน ที่เราต้องใช้จ่ายนะที่เราเก็บไว้อะที่เราออมไว้อะ แบ่งมาอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านแล้วแต่เราว่าเราจะเอาผลตอบแทนเท่าไหร่เอามาวางไว้ในที่ที่หนึ่ง ในระยะเวลาหนึ่งแล้วเราเก็บเกี่ยวผลประโยชน์รายวันรายเดือนรายปี ปีเดียวเพื่อนๆจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองดีมหายจาก TikTok ไปสี่เดือน ดีมหายจาก TikTok ไปสี่เดือน ดีมกลับมาตอนนี้ดีมมีรายได้ถึงหกหลัก ใช่ไหม จากการนั่งจิ้มโทรศัพท์ มือถือเครื่องเดียว เข้าไปศึกษานิดเดียวแล้วเรามีเงินเริ่มต้นจากหลักพันเนาะแล้วเราก็ค่อยๆขยับของเราไปมันมีการ พอกพูนให้เงินทำงานอย่างเดียวเนาะ สนุกมากๆเนี่ยเดี๋ยวดีมดีมมาคุย <laughs> ดีมรอเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมารับไปช่วยถ่ายภาพ ในสวนเขาเออดีมก็เลยไม่รู้จะคุยอะไรดีมก็เลยเล่าเรื่องนี้เนาะ เพื่อนๆทุกคนก็ เอ่อยังไงดีดีมดีมจะบอกว่าดีมจะมาไลฟ์ทุกวันก็ก็ยังไม่ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไม่ได้มาเนาะ แต่ถ้าอยากรู้จัก ดีมมากขึ้นสำหรับคนที่พบเจอกันครั้งแรกในวันนี้นะนะคุณ ดี วาย ซี แอล โอ อี ห้า เนี่ย <laughs> ถ้ามาเจอกันครั้งแรกก็ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังบน TikTok ของดีมก็ได้นะ อันนี้คือช่องของทอฝันพันพันไทยหรือว่าทอฝันพันล้านเนี่ย มันเป็นช่องวิถีชีวิตจริงๆของดีมเนาะ ในภาคของ อ่าเกษตรกรอินดี้เป็นนักเขียนเป็น ศิลปินอ่า แต่อีกช่องนึงนั่นเป็นช่องบทบาทของครูดีมสอนรวยอันนั้นมันจะเป็นทางการหน่อยเนาะแต่ครูดีมก็ ครูดีมเขาก็พักจอไปนานแล้วเหมือนกันเพราะว่าไปนี่แหละ <laughs> ไปเจอกับแพลตฟอร์มการเงินไปเปลี่ยนตัวเองไปเล่นอยู่ในโลกการเงินบ้างเนาะ กี่นาทีแล้ว กี่นาทีละ อ่ะถ้าเพื่อนยังไม่มารับเดี๋ยวดีมจะคุยเรื่อง mindset นิดนึงเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยดีมเนี่ยเวลาที่ออกมาไลฟ์หรือว่า ออกมาโชว์หน้าจอเนี่ยดีมจะไม่ปล่อยให้ ให้มันไร้ค่าหรือว่าไม่มีคุณค่าต่อผู้ที่เข้ามาพบเจอดีมเลยเนาะดีมจะต้องส่งต่อคุณค่าไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ดีมขอ คุยเรื่อง mindset แล้วกัน mindset เกี่ยวกับเงิน เพื่อนๆหลายคนหรือแม้แต่ตัวดีมเองก็เคยมี mindset ผิดๆเกี่ยวกับเงินว่า ถ้าเราเป็นคนที่แบบต้องการเงินมากๆอยากได้เงินมากๆอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันจะดูดิ้นรนต่อสู้ชีวิตมันจะดูโลภอ่าเอาแค่ความสุขก็พอแล้วอ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนดีมเป็นอย่างนั้นเลยนะ ฉันมีความสุขก็พอแล้วฉันทำสิ่งที่ฉันฉันรักก็พอแล้วอะไร แต่ในโลกความจริงมันใช่ไหม โลกทุกวันนี้ต้องใช้เงิน ความสุข ถ้าเรามีความสุขเราจะสร้างเงินได้ง่ายขึ้น อืม แต่ถ้าเรามีเงินมากขึ้นเงินจะสร้างความสุขสมบูรณ์ให้เราได้มากขึ้นไปอีก เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ไงมนุษย์เขามีมาตรฐาน ที่ใช้แลกเปลี่ยนกันอยู่คือเงินเพราะฉะนั้น เราจะมาแอนตี้เงินบอกว่าโอ้ยฉันไม่โลภฉันไม่เอามันไม่ได้เราต้องเปลี่ยน mindset เราใหม่ว่าเออถ้าเงินมันเป็นตัวแลกเปลี่ยนความสุขความสมบูรณ์มาให้กับชีวิตเราได้หรือคนที่เรารักได้เพราะฉะนั้นเราต้อง รักเงิน แล้วรู้วิธีการที่จะเล่นกับเงินให้มีความสุขและสนุกนี่คือ mindset ที่ทุกคนต้องเปลี่ยน ถ้าทุกคนเปลี่ยน mindset ตรงนี้ มีความรู้สึกดีกับเงินเมื่อไหร่ วันนั้นเราจะเริ่มต้นเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยได้ทันที อืมตรงนี้เป็นความจริงเพราะเรื่องของพลังงานเนี่ย ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้คือพลังงาน แต่ไอ้กายภาพที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นแค่วัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อ เพื่อเป็นผลลัพธ์ หรือว่าเป็นการแสดงออกอะไรบางอย่าง ที่เราจะมาเล่นเกมมนุษย์เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานหมด เพราะฉะนั้น พลังงานของความสุขก็จะไปเชื่อมเชื่อมโยงพลังงานของเงินเข้ามาหาเรา แล้วพลังงานของเงินก็จะสั่นสะเทือน ให้เราเกิดความสุขต่างๆหลั่งไหลเข้ามาหาเราเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ดีมพูดเรื่องเงินนั่นหมายความว่า ดีมได้สั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกับเงิน เรียบร้อยแล้ว ดีมอาจจะไม่ต้องออกแรงในการทำงานหนัก เหมือนอย่างที่เคยทำมา เรื่องของพลังงานมันไม่ต้องใช้กายภาพมากแต่มันต้องใช้แรงสั่นสะเทือนที่มันเชื่อมโยงกับเรื่องราวของภายใน ตรงนี้เป็นความจริงที่ดีมค้นพบ หลังจากที่ดีมจูนกับพลังงานที่เรียกว่าเงินคือสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นความถี่ของเงิน รักเงิน อืมรู้สึก เวลาเราอยู่กับเงินเรามีความสุขเราคุยกับเขาดีๆเราพูดกับเขาดีๆอ่า เราจัดเก็บเขาไว้ในที่ที่มันดีๆ แล้วเงินน่ะ เขาจะไปชวนเพื่อนๆเขาเข้ามาอยู่กับเรา เพราะมันเป็นพลังงาน มันเป็น กฎแห่งการดึงดูดที่บางทีทุกคนไปเรียนเรื่องราวนี้แต่ก็ไม่เก็ตเพราะอะไร เพราะว่า เรื่องของแรงสั่นสะเทือนมันต้องอาศัยปัญญาตัวในของเรา ซึ่งมันต้องใช้เวลา อืม มีหลายคนเคยบอกว่า เราสามารถเสกอะไรก็ได้ เมื่อก่อนดีมแอนตี้มากเลยอีกคำเนี้ย มันจะมาเสกได้ยังไงคนเราเหงื่อไม่ตกแรงไม่ออกมันจะรวยได้ยังไง อ่า ดีมเคยแอนตี้ อืม พวกมนุษย์สายเสกทั้งหลาย จนกระทั่งวันนี้ดีมรู้แล้วว่า คำว่าเสกอ่ะ มันไม่ใช่เป็นปาฏิหาริย์ แต่มันเป็นเรื่องของพลังงานของแรงสั่นสะเทือน มันเป็นเรื่องของความรู้สึกของตัวข้างในของเรา ที่เราจะต้องกลับเข้าไปจูน จนกระทั่งมันเป็นเนื้อเดียวกัน มันสามารถที่จะสั่นสะเทือน แล้วไปเชื่อมโยงเอากับพลังงานที่เป็นคลื่นระดับเดียวกัน เข้ามาหาเราได้ อันนั้นคือกฎแห่งแรงดึงดูดไง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราสั่นสะเทือนอยู่ในความรู้สึกของเงิน อ่ะ วันนี้ดีมาพูดเรื่องเงิน เราอยากมีเงิน แต่เราแอนตี้เงินเราไม่อะไรกับเงินเลยน่ะ แรงสั่นสะเทือนหรือพลังงานมันอยู่คนละระดับกันน่ะ แล้วคิดว่าเงินมันจะมาเข้ามาหาเราไหมอ่ะ อืม ดิมก็เพิ่งเก็ต เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่กับเรื่องราวของเงิน อืม ไม่นาน เงินครับมันก็จะเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นฟังเรื่องราวของเงิน อ่านหนังสือเกี่ยวกับโลกการเงินบ้าง อ่า แล้วก็เอาเงินของเราน่ะมาขอบคุณเขา มาจัดเรียงเขา มาออมเขา มาให้เขาอยู่ในที่ดีๆ ในกระเป๋าสตางค์ อ่ะ สวยๆ อ่า จัดเรียงเขาให้เป็นระเบียบ พูดกับเขาดีๆ ด้วยความรู้สึกของความดื่มด่ำ แล้วเพื่อนๆสังเกตตัวเอง สังเกตว่าเงินมันจะค่อยๆทยอยเข้ามาหาเรา อาจจะทีละน้อย ทีละน้อย ทุกครั้งที่เราขอบคุณนั่นคือเรายอมรับ เงิน เรายอมรับการมาของเขา นี่ดิมให้ให้คีย์ที่เมื่อก่อนดิมดิมฟังจากผู้อื่นดิมไปเรียนรู้มามากเรื่องราวพลังงานเนาะ ดิมก็ ทำแบบเหมือนนกแก้วนกขุนทองอะ พูดไปเปล่าเปล่าเปล่าไปแต่มันไม่สะเทือนถึงความรู้สึกข้างใน จนกระทั่งดิมมาเจอแพลตฟอร์มการเงินเนี่ยที่ดิมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มของการเล่นแร่แปรธาตุการเอาเงินไปวางแล้วให้เงินทำงาน แล้วก็มีระยะเวลามีผลตอบแทนแล้วเงินของเราก็งอกขึ้นงอกขึ้นพอเรานั่นก็ถอนมาเป็นทุนเงินสดคืนมาใช้จ่ายกำไรเรายังอยู่ในนั้นให้เขาต่อยอดหมุนวนไปจากร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้ว มาจากไหน โดยที่ เราเราออกแรงน้อยมากเลยเพื่อนๆจากที่ดีมอุ้ยเคยเป็นผู้ประกอบการนะเป็นครูเปิดคอร์สสอนนะทำเกษตรนะเอ่อทำธุรกิจส่วนตัว ทำธุรกิจเครือข่ายภาคสินค้าต่างๆนานามากมายรวมทั้งสอนด้วยนะสอนเขาสร้างรายได้ภาคสินค้ามากมาย แต่สี่เดือนที่ครูดีมรู้ถึงเรื่องของพลังงานตรงนี้แค่รู้วิธีการเชื่อมโยงและใช้เงินไปทำงาน ครูดีมออกแรงน้อยมากแค่นั่งเขี่ยจอโทรศัพท์ เงินเข้ามาหาครูดีมหลั่งไหลเข้ามามากมาย ตลอดเวลาแล้วยิ่งงอกเงยเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆตามความรู้สึกของความอิ่มเต็มของเราจนกระทั่งดีมล้นทะลักออกมาจนกระเนี่ยในที่สุดมันก็มีวันนี้จนได้ เรื่องราวแบบนี้บางคนเขาไม่บอกกันนะ แต่ ดีมอะปักธงกับตัวเองไว้แล้วว่า ดีมจะมา ในโลกออนไลน์ด้วย บทบาทของผู้ที่จะมาส่งต่อคุณค่าไปสู่ผู้คน ดีมได้ปักธงแล้วก็ได้สั่งจิตไปแล้ว ทีนี้พอมาถึงจุดที่เราอิ่มล้นด้วยความรู้สึกแบบเนี้ย ไอ้ตัวข้างในของเราอะมันมันผลักให้ออกมาทั้งๆที่วันนี้ดีมไม่ได้เจตนาจะมาไลฟ์สด นะ น่ะเพื่อนมารับแล้ว เอาเป็นว่า ถ้าใครที่พลังงานตรงกันเดี๋ยวเราก็ เจอกัน เนาะ แค่นี้ก่อนวันนี้ดีมีภารกิจไปถ่ายภาพให้เขาแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าดีมีเวลาดีมจะมาติดตามดีไว้นะติดตามทอฝันไว้นะอ่ะแล้วเจอกันพรุ่งนี้วันนี้ดีมไปก่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆ